同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ยังอยู่ที่ตี้ชื่อเคอตี้ซื่อเคอบทที่สี่นะคะ บทที่สี่เรื่องฉงอู้ฉงอู้ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เรายังจะเซิงฉือฟู่สีอยู่นะคะเซิงฉือฟู่สีแปลว่า ทบทวนคำศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะเซิงฉือเซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูคำแรกนะฉงอู้ฉงอู้ สัตว์เลี้ยง คำที่สองอย่าง อย่าง เลี้ยง คำที่สามขี่ ขี่ แปลว่าตัว ใช้กับม้าเท่านั้นนะคะ คำที่สี่หมา หมา ม้า คำที่ห้า อ้าย อ้าย รัก คำที่หกเผา เผา วิ่ง ข้อเจ็ดนะคะเผาปู้ เผาปู้ วิ่ง ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ ข้อแปด จื่อ จื่อ แปลว่าตัว ใช้กับสัตว์ทุกชนิด คำที่เก้า เหนี่ยว เหนี่ยว นก คำที่สิบ เถียว เถียว ตัว ใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะยาวนะคะ คำที่สิบเอ็ด หยี หยี ปลา คำที่สิบสอง โหยวหยง โหยวหยง ว่ายน้ำ คำที่สิบสาม เมา เมา แมว ต่อไปนะคะจะเป็นเย่ตู เย่ตูแปลว่า บทความหรือการอ่านนะคะ ให้ student เปิดไปหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ ในหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ จะเป็น part เย่ตูหรือการอ่านนะคะ ฝั่งซ้ายเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นคำแปลนะ วอเตอร์เมาแปลว่าแมวของฉัน 我养了一只猫แปลว่า ฉันเลี้ยงแมวหนึ่งตัว我叫它小黑ฉันเรียกมันว่าเสี่ยวเฮย因为它很黑เพราะว่ามันดำมาก บรรทัดที่สองนะ我那只猫个子不大แปลว่า แมวของฉันรูปร่างไม่ใหญ่它喜欢在家里跑แปลว่ามันชอบวิ่งอยู่ในบ้าน บรรทัดสุดท้ายนะคะ晚上它在我的床下睡觉แปลว่า ในตอนเย็น มันนอนหลับอยู่ที่ใต้เตียงของฉัน อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้ไปดูโจทย์ด้านล่างนะ ข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า我养了什么宠物我养了什么宠物แปลว่า ฉันอะเลี้ยงสัตว์อะไร คำตอบก็คือ我养了一只猫我养了一只猫นะคะ ให้ student เขียนภาษาจีนลงไปได้เลย หรือ student จะเขียนแค่ตัวเมาตัวเดียวก็ได้นะคะ ต่อไปข้อสอง我的猫叫什么名字我的猫叫什么名字แปลว่า แมวของฉันน่ะชื่ออะไร คำตอบก็คือ他叫小黑他叫小黑แปลว่ามันชื่อเสี่ยวเฮยนะคะ เหมือนเดิมเลยเขียนแบบนี้นะคะ หรือจะเขียนแค่เสี่ยวเฮยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม我的猫个子大吗我的猫个子大吗คำตอบก็คือ他的猫不大他的猫不大แมวของเขาไม่ใหญ่นะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้他的猫不大หรือจะเขียนว่า不大ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่เขาถามว่า我的猫喜欢做什么我的猫喜欢做什么คำตอบก็คือ他喜欢跑他喜欢跑แปลว่ามันชอบวิ่งนะคะ ในข้อสี่ให้เขียนเต็มๆแบบนี้ลงไปเลยนะคะ ข้อห้า我的猫晚上在哪睡觉我的猫晚上在哪睡觉คำตอบก็คือ在床上睡觉在床上睡觉แปลว่า นอนอยู่ใต้เตียงนะคะ คำตอบให้เขียนเหมือนเดิมเลยแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เปิดกลับมาหนึ่งหน้านะ จำได้ไหมคะ ตัวจื่อเรายังไม่ได้ให้คัดเนาะ สำหรับวันนี้ให้ student คัดตัวจื่อนะคะ คัดแบบนี้เลย แล้วให้ student นับขีดนะคะ ว่ามีกี่ขีด แล้วเขียนลงไป ตัวจื่อมีกี่ขีดคะ ห้าขีดนะ เขียนลงไปได้เลย ต่อไปนะคะ เปิดมาอีกหน้านึง เราจะเห็นนะคะ เยอะมากเลย ให้ student ค่อยๆคัดนะคะ ตัวแรกคำว่าเหนียวให้คัดแบบนี้เลย ตัวเหนียวมีกี่ขีดคะ ห้าขีดนะ ต่อไปนะคะ ตัว G ตัว G ที่แปลว่าไก่นะคะ ลองนับดูนะว่ามีกี่ขีด ทั้งหมดมีเจ็ดขีดนะคะ ต่อไปคำว่าเถียว เถียวตัวนี้แปลว่าเส้นนะคะ หรือแปลว่าตัวก็ได้เหมือนกัน ลองไปดูขีดนะคะ มีกี่ขีดเอ่ยเจ็ดขีดนะคะ ต่อไปตัวหยี ตัวหยีตัวนี้แปลว่าปลานะคะ ไปดูขีดกันเลย มีกี่ขีดเอ่ยแปดขีดนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เมา เมาตัวนี้แปลว่าแมวนะคะ ไปดูนะคะว่าคัดยังไง ให้ student นับนะคะว่ามีกี่ขีด สิบเอ็ดขีดนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องแบบฝึกหัดและการคัดภาษาจีน student ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ แต่ให้ student ไปทบทวนคำศัพท์นะ สำหรับวันนี้ เซียเซียต้าเจีย ขอบคุณค่ะทุกคน。